คุณผ่านมาเห็นคลิปนี้ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีและดูคลิปนี้ให้จบนะคะวันนี้จะเปิดดวงสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้คุณเห็นคลิปนี้วันไหนนี่จะเป็นดวงของคุณในวันนั้นนับไปอีก3วันนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้พี่หมอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆไปตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกันมาดูกันเลยค่ะถ้าอยากบอกสิ่งใดกับคุณภายใน3วันนี้หลังจากที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ พลังงานของไพ่บอกแบบนี้ค่ะว้าวไพ่ใบแรกก็บอกเลยว่า5เหรียญใครมีปัญหาเรื่องการเงินอยากแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินภายใน3วันนี้คุณจะแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินได้สำเร็จจะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินเกิดขึ้นกับคุณรอเงินได้เงินตกลงเจรจาเรื่องการเงินราบรื่นเป็นไปอย่างที่คุณปรารถนาใครหนักอกหนักใจเรื่องการเงินคุณจะปลดล็อกแล้วก็แก้ไขปัญหาเรื่องการเงินได้อย่างแน่นอนภายใน3วันนี้นะคะมาดูใบที่2ว้าวไพ่ราชินีนะความสุขความสำเร็จการงานรอฟังข่าวดีเรื่องการงานจะมีข่าวดีเข้ามาสำหรับคุณนะคะโอกาสดีๆโชคดีมีโชคลาภด้วยนะโชคลาภได้มาจากวันเดือนปีเกิดอายุของคุณในช่วงนี้ให้โชคนะคะแล้วก็ใบสุดท้ายว้าวไพ่10ถ้วยคุณเนี่ยเป็นลูกรักขององค์พระพ่อพิฆเนศถ้าขอพรจากองค์พระพ่อพิฆเนศมักจะสำเร็จตำแหน่งหน้าที่การงานช่วงนี้ใครทำงานในองค์กรมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการงานมีการขยับขยายไปในทางที่ดีขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานรักใคร่เมตตาเอ็นดูสนับสนุนคุณเป็นอย่างยิ่งช่วงนี้ถูกโฉลก ถูกชะตากับผู้ชายขาวท้วมผิวขาวจะนำทรัพย์สินนำเงินทองมาให้คุณใครมีแฟนที่ลักษณะขาวท้วมจะเป็นดวงอุปถัมภ์ช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณเรื่องการเงินหยิบจับทำสิ่งใดมักจะสำเร็จนะแล้วก็รอคอยอะไรในช่วงนี้บอกเลยทั้งงานทั้งเงินทั้งความรักโดดเด่นและว้าวมากๆสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้เพราะฉะนั้นผ่านมาแล้วรับพลังงานดีๆนี้ไปพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ให้คุณโชคดีและสำเร็จค่ะ